คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ วันนี้ที่สนามบินเบตงที่จังหวัดยะลาค่ะ จะมีเที่ยวบินพาณิชย์ให้บริการอีกครั้งในรอบเกือบ 3 ปีนะคะ หลังจากมีสายการบินเอกชนไปเปิดเส้นทางบินตรง จากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทาง 1 ชั่วโมงค่ะ เครื่องบินของสายการบิน Easy Airline บินทดสอบที่สนามบินเบตงจังหวัดยะลา เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเปิดให้บริการในเส้นทางตรง ระหว่างอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากับอำเภอเบตงจังหวัดยะลาในวันนี้นะคะ สายการบินนี้จะให้บริการด้วยเครื่องบินแบบไม่เกิน 12 ที่นั่ง ใช้เวลาบินจากหาดใหญ่ 1 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งปกติหากเดินทางด้วยรถยนต์ จะต้องผ่านเส้นทางที่คดเคี้ยวถึง 1,066 โค้ง ระยะทาง 250 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทาง 4 ชั่วโมง 30 นาที ล่าสุดได้เปิดให้จองตั๋วแล้วนะคะ อยู่ที่เที่ยวละ 3,100 บาทต่อคน แต่ถ้าหากมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ภาคใต้จะอยู่ที่คนละ 2,400 บาท ในระยะแรกค่ะ จะทำการบินเฉพาะวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ถ้าเราย้อนไทม์ไลน์ไปดูสนามบินเบตงจะพบว่าหลังจากที่มีการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2562 ก็ไม่ได้มีสายการบินให้บริการค่ะ จนมาเดือนมกราคม 2565 ก็มีเที่ยวบินแรกของสนามบิน เป็นเครื่องบินเช่าเหมาลำของสายการบินนกแอร์ค่ะ เดินทางมาจากท่าอากาศยานดอนเมือง แล้วก็เริ่มมีเที่ยวบินให้บริการในบางวันนะคะ 14 มีนาคม 2565 ก็มีการเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์ค่ะ มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเดินทางไปทำพิธีเปิดอากาศยานเบตงอย่างเป็นทางการนะคะ เป็นการเปิดสนามบินอย่างเป็นทางการ 18 มีนาคม 2565 สายการบินนกแอร์ยังได้จัดเที่ยวบินพิเศษดอนเมืองเบตงนำสื่อมวลชนและบริษัททัวร์ค่ะ เดินทางไปยังเบตงเพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ถัดมาในเดือนเมษายนค่ะ 29 เมษายน สายการบินนกแอร์ได้เริ่มเปิดให้บริการอีกครั้งในรอบที่ 2 แต่ว่าหลังจากนั้นเพียง 2 สัปดาห์นะคะ วันที่ 18 พฤษภาคม สายการบินแจ้งว่าเส้นทางดังกล่าวขาดทุนสูงถึง 40 ล้านบาท ตลอดระยะเวลาในการให้บริการ 3 เดือน และจนมาถึงวันที่ 28 ตุลาคม 2565 ค่ะ สายการบินต้องยุติการให้บริการเส้นทางกรุงเทพเบตง และหลังจากนั้นก็ไม่มีสายการบินพาณิชย์ใดให้บริการจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ครับ เดินทางด้วยรถจากหาดใหญ่ 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเครื่องบินบินบนอากาศจริงๆเนี่ยประมาณ 45 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็อาจจะช่วยเพิ่มความสะดวกได้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นคนที่มีภูมิลำเนาในพื้นที่ภาคใต้ตามทะเบียนบ้าน 2,400 บาทนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนต่างพื้นที่เนี่ยก็ 3,100 บาท คือด้วยความที่ว่าเป็นเครื่องบินขนาดเล็กต้นทุนการให้บริการเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ชวนวิเคราะห์กันต่อนะครับในรายการจับตารอบทิศ
ค่ะ
คุณติชิลาพุทธสารพันธ์เนี่ยก็อยู่ที่สนามบินหาดใหญ่จะมีการรายงานสดเข้ามาบรรยากาศวันแรกรวมไปถึงวิเคราะห์มองถึงอนาคตด้วยนะครับว่าเปิดให้บริการแล้วหลังจากนี้จะช่วยมีการทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยขับเคลื่อนได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ
อืม